กูจัดการเอง กูจัดการเอง กูจัดการเอง
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์
กูจัดการเอง
เป็นเหี้ย
กูจัด
มึงเป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรมึงเป็นอะไร เป็นโรคจิตเหรอมึงเป็นโรคจิตเหรอเป็นโรคจิตเหรอเป็นเหี้ยอะไร เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นเป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร
โอ๊ยไอ้เหี้ยนี่
หลายแผลแล้วมึงไอ้เหี้ย
ขี้กูขาดตูด
ไอ้สัส
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
มึงอะมึงอะเป็นอะไร มึงอะเป็นอะไร
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่กูเฉยๆอะกูจัดการเองกูจัดการ
ก็กูจัดการเอง
จัดการอะไร อย่า
กูจัดการเอง
ไปดิ
กูจัดการเอง
ไอ้เหี้ยไป ไป ไอ้เหี้ย